สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 29 สิงหาคม 2565 มีความเคลื่อนไหวจากลิซ ทรัสส์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอังกฤษซึ่งกำลังเป็นตัวเต็งในการชิงเก้าอี้หัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟและก็แน่นอนครับเป็นตัวเต็งในการที่จะชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของอังกฤษคนต่อไป ก็เคยได้ให้สัญญาก่อนหน้านี้ว่าพวกเขานั้นจะเพิ่มค่าใช้จ่ายด้านกลาโหมเป็น 3% ของ GDP ภายในปี 2030 หากว่าตัวเองนั้นเนี่ยครับได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับในขณะที่ทางด้านริชี สุนักคู่แข่งของเธอนั้นมีจุดยืนไม่เห็นด้วยโดยเขาเชื่อว่าเมื่อเป็นเรื่องของความมั่นคงไม่ควรวางเป้าหมายต่างๆตามแต่อารมณ์นะครับเวลานี้การหาเสียงของลิซ ทรัสส์นั้นวางกรอบแผนงานของเธอในการปกป้องอังกฤษในนั้นรวมถึงทบทวนเต็มขั้นเกี่ยวกับการป้องปรามทางนิวเคลียร์อัปเดตแผนบูรณาการของรัฐบาลและก็ยกระดับการสนับสนุนหน่วยข่าวกรองของประเทศลิซ ทรัสส์บอกว่าเป้าหมายลำดับหนึ่งของเธอในฐานะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือทำให้ประเทศแห่งนี้มีความปลอดภัยและก็บอกด้วยว่าเราเคยคิดว่าสันติภาพและเสถียรภาพเป็นสิ่งที่แน่นอนแต่มันไม่ใช่เช่นนั้นอีกต่อไปเธอบอกว่ายุคแห่งความใจเย็นนั้นเนี่ยจบลงแล้วเรากำลังอาศัยอยู่ในโลกที่มีความอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆและความมั่นคงของเราอยู่ภายใต้ภัยคุกคามมากกว่าที่เคยเป็นมาก่อนในรอบหลายสิบปีนะครับ เธอบอกว่าเราจำเป็นที่ต้องแน่ใจว่าอังกฤษนั้นจะมีเครื่องป้องปรามที่จำเป็นสำหรับเป็นแกนนำ ความพยายามของโลกในการจัดการกับความก้าวร้าวที่มาจากต่างประเทศอย่างเช่นรัสเซียและระบอบเผด็จการอื่นๆนี่คือสิ่งที่เธอกล่าวนะครับส่วนทีมหาเสียงของเธอนั้นระบุด้วยว่าลิซ ทรัสส์นั้นเนี่ยครับจะทบทวนการป้องปรามทางนิวเคลียร์ของอังกฤษซึ่งเป็นตัวรับประกันขั้นสูงสุดสำหรับอำนาจอธิปไตยของอังกฤษนั่นเองเธอยังจะอัปเดตรายงานการทบทวนนโยบายองค์รวมของอังกฤษที่จะครอบคลุมด้านกลาโหมความมั่นคงการพัฒนานโยบายต่างประเทศให้สะท้อนถึงวิวัฒนาการภูมิทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์และความเคลื่อนไหวมุ่งร้ายต่างๆนานาที่อังกฤษพบเห็นนับตั้งแต่รายงานนี้ถูกเผยแพร่เป็นครั้งแรกในปี 2021 นะครับ ด้านริชี สุนักก็บอกว่าเขามีมุมมองว่าเป้าหมายการใช้จ่ายด้านกลาโหมนั้นเนี่ยแค่ 2% ของ GDP ของนาโต้ควรอยู่ในฐานะขั้นต่ำไม่ใช่เพดานและเน้นว่าการใช้จ่ายด้านกลาโหมควรเพิ่มเป็น 2.5% เมื่อเวลาผ่านไปแต่ไม่เห็นด้วยกับการกำหนดเป้าหมายตามอำเภอใจริชี สุนักนั้นเนี่ยครับพูดในนอริชเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมว่าถ้าลิซ ทรัสส์อยู่ที่นี่บางทีเธออาจจะกล่าวปราศัยว่าเธอจะลงทุน 3% ของ GDP แต่บอกว่าตัวเองนั้นจะไม่พูดแบบนั้นไม่ใช่เพราะว่าไม่เชื่อในการลงทุนด้านการทหารแต่แน่นอนว่า จะทำและประวัติที่ผ่านมาของตัวเองก็แสดงให้เห็นแล้วแต่ไม่เชื่อในการกำหนดเป้าหมายตามอำเภอใจเมื่อเป็นเรื่องอะไรบางอย่างจริงที่จริงจังอย่างเช่นความมั่นคงของอังกฤษนะครับดังนั้นเนี่ยริชี ซูนักก็บอกว่าการกำหนดเรื่องของความมั่นคงด้วยอารมณ์นั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่ว่าจะต้องมาดูในรายละเอียดกันในขณะลิซ ทรัสส์นั้นประกาศกร้าวยกระดับใช้จ่ายด้านกลาโหมมากยิ่งขึ้นหากเป็นนายกรัฐมนตรีและก็พร้อมที่จะผลักดันเดินหน้ายกเครื่องขีปนาวุธไทรเดนต์นะครับพร้อมเตือนด้วยว่ายุคแห่งความใจเย็นนั้นเนี่ยตอนนี้มันจบลงแล้วมันหมดแล้วยุคนี้คือยุคในการที่จะป้องปรามแล้วก็ต้องมีอาวุธพร้อมในการที่จะสู้รบกับการคุกคามจากชาติภายนอกแล้วก็ยกตัวอย่างด้วยว่าเช่นรัสเซียเป็นต้นครับ